สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนเป็นธาตุลมนะคะ ปัจจุบันได้สี่ถ้วยมา ชาวราศีตุลเนี่ย เป็นคนที่ใจเย็น เป็นการที่นิ่งได้สงบได้และผ่านไปได้ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยราชาไม้ ถ้าเปรียบว่าเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ การไตร่ตรอง การรอ การดู การมองของเขาแต่ละอย่าง แต่ละอย่างพิจารณามันนานแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยเป็นสเตน พูดคุยกันอย่างใสๆเลยอะ เอางี้แล้วกัน อนาคตอันใกล้เนี่ยเป็นเด็กเรียน สะอาดถูกใจ สิ่งที่คุณดูมานานแล้วมองมานานแล้วเนี่ย สรุป The Magician สมดังใจนึกทุกประการเลยค่ะ ชาวราศีตุลเดี๋ยวเราจะถามพี่นางฟ้าให้นะคะว่าพี่นางฟ้าเนี่ยจะมีอะไรแนะนำชาวราศีตุลหรือเปล่านะคะ มีแต่เรื่องดีๆของชาวราศีตุล ฉันไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วฉันสบายใจกับสิ่งดีงาม แล้วสิ่งดีงามเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยได้สมดังใจคุณนึก อย่างเงี้ยค่ะ ในชาวราศีตุล คำใดไม่สุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยด้วย ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ